พ่อมาเหอะคุณแม่รออยู่ทำไมไม่มาสักที พ่อไม่กลับกันบ้านไม่เสร็จหนูถูกตีนะคะ ทำไมไวๆแม่คงจะดีใจ รักพ่อนาดู ก็ตั้งแล้วยังมีอย่าทำในโอที หนูรอพ่ออยู่พ่อกลับบ้านพ่อกลับบ้านก็บอกกับหนูว่าจะรีบมาแม่บอกว่าแม่บอกว่าถ้าพ่อมาช้าไม่ให้เล่นคอมเล่นกับแม่เล่นกับแม่จะขี่คอแม่แม่ก็ไม่ยอมพ่อกลับบ้านพ่อกลับบ้านพ่อมาทันแม่ยอมให้กอด พ่อมาดึกคุณแม่เป็นห่วงจะนอนก็ยังวุ่นวายเลิกงานเหอะประเดี๋ยวงานหมดเลยอดทำจนได้จะมาได้ไวๆแม่คงจะดีใจ รักพ่อนาดู ก็ตั้งแล้วยังมีอย่าทำในโอที หนูรอพ่ออยู่พ่อกลับบ้านพ่อกลับบ้านก็บอกกับหนูว่าจะรีบมาแม่บอกว่าแม่บอกว่าถ้าพ่อมาช้าไม่ให้เล่นคอมเล่นกับแม่เล่นกับแม่จะขี่คอแม่แม่ก็ไม่ยอมพ่อกลับบ้านพ่อกลับบ้านพ่อมาทันแม่ยอมให้กอด ทำอะไรไวๆแม่คงจะดีใจ รักพ่อนาดู ก็ตั้งแล้วยังมีอย่าทำในโอที หนูรอพ่ออยู่พ่อกลับบ้านพ่อกลับบ้านก็บอกกับหนูว่าจะรีบมาแม่บอกว่าแม่บอกว่าถ้าพ่อมาช้าไม่ให้เล่นคอมเล่นกับแม่เล่นกับแม่จะขี่คอแม่แม่ก็ไม่ยอมพ่อกลับบ้านพ่อกลับบ้านพ่อมาทันแม่ยอมให้กอดพ่อกลับบ้านพ่อกลับบ้านก็บอกกับหนูว่าจะรีบมาแม่บอกว่าแม่บอกว่าแต่พอมาช้าไม่ให้เล่นคอมเล่นกับแม่เล่นกับแม่จะขี่คอแม่แม่ก็ไม่ยอมพ่อกลับบ้านพ่อกลับบ้านพ่อมาทันแม่ยอมให้กอ ด พ่อมาทันแม่ยอมให้กอด พ่อมาทันแม่ยอมให้กอด พ่อมาทันแม่ยอมให้กอด
คุณครูครับ คุณครูครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณครูครับ คุณครูครับ คุณครูครับ ผมมีเรื่องอยากจะถามคุณครูครับ คือสมมตินะครับ สมมติ สมมติคุณครูเป็นเด็ก สมมติว่าตอนยังเล็กคุณครูไปซนจนจานมันแตก คุณครูก็เก็บเรียบร้อย คุณแม่ก็ยังไม่รู้ ผมจะถามคุณครูว่าคุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกคุณแม่แล้วคุณแม่จะว่าไหมครับ คุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกคุณแม่แล้วคุณแม่จะตีไหมครับ
ไม่ตีหรอกค่ะ คุณแม่จะไม่ตีหนูหรอก เพราะหนูพูดความจริงไงคะ ถ้าหนูเป็นเด็กกล้าหาญ หนูกล้าพูดว่าหนูทำอะไร ครูว่านะ ไม่ตีหรอกค่ะ
คุณครูครับ คุณครูครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณครูครับ คุณครูครับ คุณครูครับ ผมมีเรื่องอยากจะถามคุณครูครับ และสมมตินะครับ สมมติ สมมติคุณครูเป็นเด็ก สมมติว่าตอนยังเล็กแล้ววิทยุคุณพ่อก็เสีย คุณครูนั่นแหละที่ทำ คุณพ่อก็ยังไม่รู้ ผมจะถามคุณครูว่าคุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกคุณพ่อแล้วคุณพ่อจะว่าไหมครับ คุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกคุณพ่อแล้วคุณพ่อจะตีไหมครับ
อืม เด็กที่พูดความจริงนะคะ ไม่มีผู้ใหญ่คนไหนหรอกจะตีลง บอกคุณพ่อไปเถอะค่ะว่าหนูเป็นคนทำ แล้วคุณพ่อจะภูมิใจมากเลย
คุณครูครับ คุณครูครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณครูครับ คุณครูครับ คุณครู ครับ ผมมีเรื่องอยากจะถามคุณครูครับ ขอสมมติเป็นเรื่องสุดท้ายตอนคุณครูมีคุณครู คุณครูของครูไม่อยู่ แล้วแจกันของคุณครูก็แตก คุณครูนั่นแหละที่ทำคุณครูของครูไม่รู้ ผมจะถามคุณครูว่าคุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกคุณครูแล้วคุณครูจะว่าไหมครับ คุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกคุณครูแล้วคุณครูจะตีไหมครับ
แจกัน แจกันสีดำอันเล็กๆ เอ่อ ที่อยู่บนโต๊ะคุณครู อืม ตอนนี้แตกแล้วใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
คุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกคุณครูแล้วคุณครูจะว่าไหมครับ คุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกคุณครูแล้วคุณครูจะตีไหมครับ คุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกคุณครูแล้วคุณครูจะว่าไหมครับ คุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกคุณครูแล้วคุณครูจะตีไหมครับ
มานี่ก่อน ไปละบ๊ายบาย ลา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 ลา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 เจอเธอที่ไรใจมันเต้นตุบตับตุบตับ ขาสั่นพับพับสเต็ปยังกะเต้น rock and roll บอกได้คำเดียวเธอน่ะโดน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 จะเข้าไปคุยคุยต้องคุยสักครั้งสักหนก็คันเธอสะจนไม่รู้ว่าพูดอะไรออกไป สู้สู้ซ่าซ่าปาทังก้าปาทังกี้สู้สู้ซีซีปาทังกี้ปาทังก้าคุณแม่ซักผ้าคุณอาสระผมลูกอมโบตันยาสีฟันคอเกตสบู่วิเศษวิเศษจริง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  พอเธอมองตาฉันทำหน้าเลิกลักเลิกลัก ปากคอก็หนักแอบแอบหลบหลบไม่กล้าสบตา มันพูดไม่ออกละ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 ลารวบรวมหัวใจลองกับเธอสักตั้งดีกว่าแล้วมือไม้ก็ช้าไม่รู้ว่าพูดอะไรออกไป บ้านผีสิงจับเจ้าหญิงมาทรมานจับเจ้าชายมาทรยศจับแม่มดมาดึงสะดือจับกิ้งกือมาทำก๋วยเตี๋ยวจับแมวเหมียวมาเต้นระบำจับแมวดำปักกระเป๋ายิงชุบ เขินเขินเขินก็มันเขินเขินเขินตะลุมตุมโบ ตุมโบ โกโกโกจนเดินฉันโตะโตะโตะตะลกตกหลุมอะตกหลุมรักว้าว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 
เรามาต่อสู้กันอย่างลูกผู้ชายไหมล่ะ ได้ดิ ถ้าเราชนะ นายต้องเลิกแกล้งเมอร์ซี่ ถ้าเราชนะเมอร์ซี่ต้องเป็นแฟนเรา
พอเธอมองตาฉันทำหน้าเลิกลักเลิกลัก ปากคอก็หนักแอบแอบหลบหลบไม่กล้าสบตา มันพูดไม่ออกละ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  รวบรวมหัวใจลองกับเธอสักตั้งดีกว่าแล้วมือไม้ก็ชาไม่รู้ว่าพูดอะไรออกไป อยากกินไข่พะโล้โปกินกับแกงกะหรี่โปอยากกินกล้วยบวชชีกะหล่ำปีน่ากินน่ากินอยากกินไข่พะโล้โปกินกับแกงกะหรี่โปอยากกินกล้วยบวชชีกะหล่ำปีน่ากินน่ากิน เขินเขินเขินก็มันเขินเขินเขินแต่ลุมตุมโบ ตุมโบ โกโกโกจนเดินฉันโตะโตะโตะตลกตกหลุมอะตกหลุมรัก แม่จ๋าช่วยหนูด้วยหนูกินกล้วยอยู่บนหลังคาตกลงมาทายาหม่องยี่สิบกล่องก็ไม่หายไปหาหมอหมอไม่อยู่ไปหาปู่ปู่ซักผ้าไปหาย่าย่าตำหมากกระเด็นใส่ปากอร่อยจังเลยงุ้งงี้งุ้งงี้ว้าวว้าวว้าว
อ่ะ เรามีของฝันจะให้เธอ
ขอบใจนะ เราก็มีเหมือนกัน อ่ะเราให้
เมอร์ซี่ กลับบ้านได้แล้ว
อ้าวพี่ลูกตาลแป๊บหนึ่งนะคะ เรากลับก่อนนะบ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกันเขินเขินก็มันเขินเขินเขินตะลุมตุมโบ ตุมโบ โกโกโกจนเดินฉันโตะโตะโตะตะลกตกหลุมอะตกหลุมรักว้าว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 
ต้องทำดี ต้องมานะภาคเพียรต่อไป และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องความสุขยังมี ดังๆได้ไหม อยู่อย่างพอดี
มีพลังเพียงแค่แรงเดียวที่ยึดเรา เหนี่ยวรั้งเราไว้ให้กล้าแข็ง ให้ทรงพลังแข็งแรง รวมเม็ดเดียว
เราก็รู้
เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบาก
โอ้ยยัง
เอาใหม่เอาใหม่ อาตีไต่ต้นตาลตกต้นตาลตายที่ใต้ต้นตาล
ลืมไปแล้ว
เอาไอ